Fine. Oh. Oh, it's
การถูกแบนออกจากเกมอาจเกิดขึ้นได้หลายปัจจัย บางครั้งก็เป็นการแบนจากทางผู้พัฒนาเกมเอง หรืออาจจะเป็นการแบนจากระบบที่ตรวจจับพฤติกรรมที่ผิดกฎ แต่โดยส่วนใหญ่การแบนเหล่านี้มักจะส่งผลเฉพาะบัญชีของแต่ละคนเท่านั้น และไม่ได้สร้างความเสียหายในวงกว้าง แต่สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ มันไม่ใช่เพียงแค่การแบนธรรมดา แต่มันเป็นหายนะระดับแพลตฟอร์ม บัญชี Roblox นับแสนบัญชี ถูกแบนถาวร และที่เลวร้ายไปกว่านั้น การแบนในครั้งนี้ฝังรากลึกไปถึง IP address ทำให้ผู้เล่นที่ได้รับผลกระทบ ไม่สามารถสร้างบัญชีใหม่ได้อีกเลย และไม่ว่าพวกเขาจะทำอย่างไรก็ตาม ก็ไม่สามารถกลับเข้าสู่แพลตฟอร์มได้ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพียงแค่การเข้าไปเล่นเกมนี้ครับ Crosswoods Incident มหาวิบัติเกมดิ่งนรก ให้เสียงภาษาไทยโดย Robood ในวันที่ 1 มกราคมปี 2020 ClientError ได้ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม Roblox ซึ่งมีลักษณะระบุเพศไม่ได้ ทรงผมบ๊อบ ใส่เสื้อสีดำโลโก้ Roblox และใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีเทา กางเกงยีนสีดำ และรองเท้าผ้าใบทั่วไป ClientError มีผู้ติดตาม 372 คน และมีเพื่อนเพียง 1 คน โปรไฟล์ของเขามีข้อความระบุไว้ว่า Agent 2502 Syntrax 0944 และลิงก์เซิร์ฟเวอร์ Discord และในเวลาประมาณ 2 ปี 6 เดือน 15 วัน หลังจากที่บัญชี ClientError ถูกสร้างขึ้นมา ไม่มีใครรับรู้ได้เลยว่า บัญชีนี้จะสร้างเกมเกมหนึ่งขึ้นมา ที่เป็นตัวจุดชนวนความชิบหายให้กับ Roblox อายันเฮียหนึ่งในช่อง YouTube ที่ได้ทำการสืบสวนบัญชี ClientError ได้ออกมาเผยว่าบัญชีนี้ได้เชื่อมต่อกับผู้ใช้ Discord ถึง 3 คนด้วยกัน ได้แก่ Agent Syntrax และ Bunty โดย Syntrax เป็นผู้ริเริ่มในการสร้างบัญชี ClientError และเขาเองก็ยังมีช่อง YouTube ของเขาที่ใช้ชื่อว่า Sin โดยในคลิปวิดีโอของเขา เขาก็มักจะแทนตัวเองว่า Pop Bob ซึ่งในปัจจุบันทางผมเองไม่สามารถหาช่อง YouTube ดังกล่าวได้แล้ว และอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าช่อง YouTube ดังกล่าวถูกแบนหรือถูกเปลี่ยนชื่ออย่างไรก็ไม่อาจทราบได้ ในวันที่ 10 เมษายน ถึงวันที่ 12 เมษายน ปี 2021 มีผู้เล่น Roblox หลายคน รวมไปถึงยูทูบเบอร์ที่ใช้ชื่อว่า Lost Motion ได้รายงานว่าพวกเขาสูญเสีย Robux เป็นจำนวนมาก ให้กับเกมที่มีชื่อว่า Awesome Mini Game ซึ่งถูกสร้างโดยผู้พัฒนาที่ใช้ชื่อว่ารูคิยะ โดยเป็นเหตุการณ์ที่ใช้เทคนิคเดียวกันกับเกม Wife Hotel ที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วในคลิปวิดีโอ Robux พิษโดยการล่องหน Game Pass ซ่อนเอาไว้หน้า UI ของเกม หลังจากนั้นก็ดูด Robux ของผู้เล่นไปอย่างแนบเนียน และสิ่งที่น่าสงสัยก็คือเหล่ารายชื่อของ Game Pass ดังกล่าวมันดันมีชื่อที่เขียนว่า Pop Bob อยู่ด้วย เช่นเดียวกันกับคลิปวิดีโอของซินที่มักจะตั้งชื่อคลิปว่า Pop Bob ตามด้วยคำว่า Moment จากนั้นก็มีหลักฐานที่ยืนยันอย่างชัดเจนแจ่มจันเมืองพิจิตรว่าซินคือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นั่นก็คือวิดีโอของเขาที่แสดงให้เห็นว่าเขาได้รับ Robux ไปมากเท่าไหร่ จากเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งสรุปได้ว่าในช่วงเดือนเมษายนปี 2021 Sintrax และรูคิยะได้จับมือร่วมกันสร้างเกม Awesome Mini Game เพื่อขโมย Robux เป็นจำนวนมากจากผู้เล่น ต่อมาในวันที่ 16 เมษายนปี 2021 รูคิยะก็ได้ถูกแบนบัญชีออกจาก Roblox จึงทำให้ Sintrax ต้องหาแนวร่วมอื่นในการสร้างความวุ่นวายในแพลตฟอร์ม Roblox ซึ่งนั่นก็คือเอเจนต์และบันจี้ พวกเขาทั้ง 3 ได้ร่วมกันสร้างเกมใน Roblox ที่มีชื่อว่า The Straker Hangout และถูกสร้างโดยบัญชี The Straker Dev โดยถ้าหากเราเข้าไปเล่นเกมนี้ก็จะมีสคริปต์แปลกๆ ถูกใช้งานอย่างเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าการที่เราตัดสินใจเข้ามาเล่นในเกมนี้ ถือเป็นการตัดสินใจที่ผิดมหันต์มากๆ ผู้เล่นจะถูกเบี่ยงเบนความสนใจไปที่หน้า UI ของตัวเกม โดยจะมีสคริปต์ล่องหนทำงานอยู่อย่างลับๆ ซึ่งสคริปต์ดังกล่าวจะส่งข้อความที่ไม่เหมาะสมลงในแชทของเกม และผู้เล่นไม่มีทางรู้ถึงกระบวนการนี้เลย แม้กระทั่งข้อความที่ตนเองไม่ได้เป็นคนพิมพ์ ซึ่งกระบวนการนี้ส่งผลให้ระบบรักษาความปลอดภัยอัตโนมัติของ Roblox ได้เห็นว่าผู้เล่นใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม และก็ได้ทำการแบนบัญชีของผู้เล่นทันที และหลังจากนั้นภายในเวลา 4 ชั่วโมง หลังเกมนี้และ The Straker Dev ได้ถูกสร้างขึ้น Roblox ก็ได้ลงดาบแบนบัญชี The Straker Dev รวมไปถึงลบเกม The Straker Hangout ออกจาก Roblox แต่อย่างไรก็ตามการแบนในครั้งนี้ก็ไม่อาจหยุดการกระทำของ Sintrax ได้ เขาได้ประกาศลงใน Discord ของเขา ว่าเกมที่พวกเขากำลังจะปล่อย จะมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น น่าเชื่อถือบ้านป้า ในวันที่ 16 กรกฎาคมปี 2022 ClientError หรือ Sintrax ก็ได้เปิดตัวเกม Crosswoods ขึ้น ซึ่งเป็นเกมที่ใช้สคริปต์ตัวเดียวกันกับเกมก่อนหน้านี้ โดยหน้า UI ของเกมเป็นหน้า UI ใหม่ มีพื้นหลังสีดำ และตัวเกมก็ได้ซ่อนแชทอย่างสมบูรณ์ ไม่สามารถมองเห็น chat box ได้ และภายใน 2-3 วินาทีต่อมา เราก็จะได้เห็นท้องฟ้าสีแดง พร้อมกับเอฟเฟกต์ Camera Shake จากนั้นเราก็จะถูกตัดการเชื่อมต่อกับเกม และถูกแบนอย่างถาวร โดยระบบรักษาความปลอดภัยอัตโนมัติของ Roblox อีกทั้งใน Discord ของผู้สร้างก็มีบอทส่งข้อความระบุ Username และ Password ของผู้เล่นไว้อย่างชัดเจน แล้วมันรู้ได้ยังไงวะเนี่ย นั่นจึงทำให้ผู้เล่นคนอื่นที่ได้รับผลกระทบ ก็ได้รีบกระจายข่าว แจ้งเตือนไปยังผู้เล่นคนอื่น ไม่ให้เข้าไปเล่นเกม Crosswoods ส่วนทาง Sintrax ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เขาก็ได้ให้ทีมของเขาสแปมลิงก์เกม Crosswoods ให้กับผู้เล่นคนอื่นได้รู้จักเกมของเขา และหนึ่งในยูทูบเบอร์ที่ได้รับผลกระทบ นั่นก็คือ Crack T1000 เขาคือสตรีมเมอร์ยุวชน ที่มักจะสตรีมเกม Roblox เป็นประจำ โดยในขณะที่เขากำลังสตรีมอยู่นั้น ก็มีเหล่าผู้คนเริ่มส่งลิงก์เกม Crosswoods ให้กับเขา และหลังจากนั้น
You cannot say Slurs like that, so I'm gonna have to time out you for like 10 minutes.
No racial slurs.
Yeah, no slurs. Leave the game. I'm fine. Oh. Oh, it's a troll thing. Okay. Well. Huh? Oh, did you hack my account? Oh, man. No, what? Okay.
ช่างเป็นอะไรที่น่าเศร้า สตรีมเมอร์ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่มีความไร้เดียงสากลับต้องมาเป็นเหยื่อของผู้คนที่ไม่หวังดี วันที่ 18 กรกฎาคมปี 2022 Twitter RTC ก็ได้ประกาศข้อความแจ้งเตือนถึงเหตุการณ์ดังกล่าว และแนะนำให้หลีกเลี่ยงการสตรีมเกม Roblox และการเล่น Roblox ด้วยความระมัดระวังเพื่อเป็นการดีที่สุด และต่อมาก็มีเหล่ายูทูบเบอร์ได้ทำคลิปแจ้งเตือนถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และนอกจากครักที1000ที่ได้รับผลกระทบจากเกม Crosswoods ก็มียูทูบเบอร์ Roblox ชื่อดังอย่าง KreekCraft ที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังโชคดีที่มันเกิดขึ้นกับบัญชีสำรองของเขา KreekCraft ยังแนะนำให้ผู้เล่น Roblox ทุกคนอยู่ให้ห่างจากเกมแปลกๆก่อนในช่วงเวลานี้ และในช่วงเวลาต่อมา ClientError ก็ได้ตั้งค่าเกม Crosswoods ให้เป็นส่วนตัวอย่างกระทันหันทำให้ผู้คนไม่สามารถเข้าเกม Crosswoods ได้ ซึ่งอาจเกิดจากการที่เขาต้องการที่จะป้องกันเกมนี้ไม่ให้ถูกลบออกจาก Roblox และในวันที่ 19 กรกฎาคมปี 2022 เป็นเวลา 1 วันหลังจากที่มีเหตุการณ์เกี่ยวกับ Crosswoods และหนึ่งในทีมงาน Roblox ก็ได้แจ้งว่าตอนนี้เหล่าทีมงานกำลัง take action กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และพยายามแก้ไขช่องโหว่แต่ยังไงเสียทาง Roblox ก็ไม่อาจที่จะตอบสนองต่อปัญหาที่เกิดขึ้นได้ในทันที ถึงแม้ว่าทีมงานจะพยายามแก้ไข แต่ในช่วงเวลานั้น Roblox แพลตฟอร์มที่เป็นดั่งบ้านหลังที่สองของใครหลายๆคน บัดนี้มันไม่ปลอดภัยอีกต่อไป และในขณะเดียวกันก็มีข่าวลือว่า Co-Admin Infinity ถูกแฮ็กและอาจทำให้ผู้เล่นถูก teleport ไปยังเกมที่อาจทำให้ผู้เล่นถูกแบนได้ ซึ่ง Co-Admin Infinity คือชุดคำสั่ง Admin Command ยอดนิยมที่ใช้ใน Roblox โดยเฉพาะในเกมที่ต้องการให้ผู้เล่นบางคนสามารถควบคุมเกมได้ มันถูกนำไปใช้ในหลาย ๆ เกมใน Roblox และยังมีรายงานอีกว่าบัญชี Roblox เกือบ 200,000 บัญชี ถูกแบนออกจาก Roblox ในช่วงเวลาเพียงแค่ 12 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอีกรายงานที่ไม่ว่าใครที่ได้ยินก็จะต้องอุทานพร้อม ๆ กันว่า
ชิบหายหมดแล้ว
นั่นก็คือการแบนที่มีสาเหตุมาจากเกม Crosswoods นั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่การแบนบัญชีเดียว แต่เป็นการแบนทั้ง IP address ซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกบัญชีที่ใช้อินเทอร์เน็ตจากเครือข่ายนั้นๆ ซึ่งจะไม่สามารถเข้าถึง Roblox กันได้เลยทั้งโคตรเหง้าศักราช แต่อย่างไรก็ตามใน Twitter RTC ก็ได้รายงานว่าข่าวลือที่ว่า Co-Admin Infinity ถูกแฮ็กไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใด เพียงแต่มีการอัปโหลด Co-Admin Infinity เป็นการอัปโหลดซ้ำใน Marketplace ซึ่งเป็นของปลอมและเป็นอันตรายต่อผู้พัฒนาเกมและผู้เล่นใน Roblox และในเวลาต่อมา RTC ก็ได้รายงานว่าอภิมหาวิบัติความบรรลัยที่เกิดขึ้นได้ยุติลงแล้ว เนื่องจากว่า Roblox ได้สามารถเข้าถึงเกม Crosswoods ได้ในที่สุด และทำการแบนบัญชีที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งบัญชีหลัก และบัญชีสำรองที่ถูกสร้างขึ้นทั้งหมด และเกมอื่น ๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ที่อาจเป็นอันตรายต่อผู้เล่นในอนาคต รวมไปถึงการลบ Co-Admin Infinity ของปลอมออกจาก Marketplace และนอกจากนี้ Roblox ยังยกเลิกการแบนบัญชีของผู้เล่นที่ถูกแบนอย่างไม่เป็นธรรม ในวันที่ 20 กรกฎาคมปี 2022 4 วันหลังจากที่เกม Crosswoods ได้ถูกสร้างขึ้น Roblox ได้จัดการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้สำเร็จ ClientError ก็ถูกแบนออกจาก Roblox เรื่องเหมือนจะจบ แต่มันก็ไม่จบ ในวันเดียวกันก็มีรายงานจากยูทูบเบอร์น้อยใหญ่ ว่ามีการสร้าง Crosswoods เวอร์ชันอัปเกรด ที่สามารถกำจัดผู้เล่นได้เร็วถึง 500%ผู้คนต่างก็พูดว่ามีผู้เล่นมากกว่า 10,000 คนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหานี้ แต่ตามข้อมูลแล้ว พบว่าการเข้าชม Crosswoods เวอร์ชันใหม่ มีผู้เล่นเข้าชมเพียง 456 คน ดังนั้นข้อมูลนี้จึงไม่ใช่ข้อมูลจริงแต่อย่างใด และในขณะเดียวกันใน Discord ของ Syntrax ก็ได้ตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางของพวกเขา จากการใช้ช่องโหว่ในการโจมตี Roblox เป็นการเปิดโปง Roblox ในเรื่องของการดูแลระบบรักษาความปลอดภัย และการเพิกเฉยความใส่ใจในบางจุดของ Roblox ซึ่งนี่แสดงให้เห็นว่ามันก็ยังไม่ถึงจุดจบของพวกเขา และสักวันพวกเขาจะกลับมาไม่ช้าก็เร็ว วันที่ 3 ตุลาคมปี 2022 มีผู้เล่นเริ่มรายงานว่ามีเกมใหม่ใน Roblox ที่กำลังทำให้ผู้เล่นถูกแบน และพวกเขาระบุว่าเหล่า Hacker จาก Crosswoods ได้กลับมาแล้ว The Silent Beta ถูกสร้างขึ้นโดยบัญชีที่มีชื่อว่า S Game 11334 โดยผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของเหตุการณ์นี้มีชื่อว่า Forensinap ที่กำลังสตรีมเกม Roblox ซึ่งเกมดังกล่าวอาจมาจากการที่เขาได้พบเจอในคอมเมนต์ระหว่างการไลฟ์สตรีมโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเหตุการณ์ที่มีความคล้ายคลึงกันกับเกม Crosswoods แบบลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นทำให้สตรีมเมอร์ดังกล่าวถูกแบนออกจาก Roblox และหลังจากนั้นก็มียูทูบเบอร์หลายๆ คนประกาศว่า Hacker ที่เกี่ยวข้องกับเกม Crosswoods ได้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง แต่แล้วความจริงก็ปรากฏว่าเกมดังกล่าวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีม Hacker ของเกม Crosswoods เลย โดยจากช่อง YouTube Crazy Ten 2015 ที่ได้รับข้อมูลจากกลุ่ม t o b a t e r i a n and Corporation ที่เป็นกลุ่มเฝ้าระวังการเคลื่อนไหวของ Syntrax อย่างใกล้ชิด ก็ได้ยืนยันว่ากลุ่ม Crosswoods จะไม่กลับมาอีกแล้ว รวมไปถึงเกมใหม่ที่เป็นประเด็น ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีมพัฒนา Crosswoods อย่างแน่นอน ในวันที่ 4 ตุลาคมปี 2022 เอ็ดเกม 11334 ก็ได้ถูกแบนบัญชีอย่างถาวร อีกทั้งก็ยังมีการยืนยันจากทีมสร้าง Crosswoods ว่าพวกเขาเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเกมนี้แต่อย่างใด และเกมดังกล่าวก็เป็นแค่เกมที่ใช้วิธีการเดียวกันกับเกม Crosswoods เท่านั้น เรื่องราวของ Crosswoods Incident เป็นหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนว่าในแพลตฟอร์ม Roblox ไม่ใช่ทุกเกมที่จะปลอดภัย บางครั้งแค่คุณกดเข้าไปเล่นเพียงครั้งเดียว บัญชี Roblox ของคุณก็อาจจะหายไปตลอดกาล และนี่ไม่ใช่เพียงแค่การแฮ็กเล่นๆ แต่มันคือกับดักที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายผู้เล่น หากเราการ์ดตก เราอาจตกหลุมพรางกลเหล่านี้ได้ และก่อนที่เราจะรู้ตัวมันก็สายไปแล้ว สิ่งนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าในแพลตฟอร์ม Roblox เราไม่อาจไว้ใจอะไรได้ 100% แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยเกือบตกเป็นเหยื่อของเกมอันตรายแบบนี้ไหม เคยมีประสบการณ์ที่อาจทำให้ถูกแบนใน Roblox บ้างหรือเปล่า มาเล่าให้ฟังกันได้ที่ใต้คอมเมนต์วิดีโอนี้ครับ และถ้าหากเพื่อนๆ ชื่นชอบการนำเสนอของคลิปวิดีโอนี้ สามารถสนับสนุนได้โดยการกดไลค์ กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ พบเจอกันในเดือนถัดไป สวัสดีครับ
Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worry about the crown, bitch. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a peon, kind of time we on. Dope whole life, the kind of take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants a new S class. I'm like, boo, who are you must ask. They pour way too much in your glass. Just move your hips like a hula class. Get the gab, I talk that gab. Strut like up, but I walk that shit when I'm up.